ยกตู้ เดี๋ยวรถมาใส่
เอา ตู้แบ่งปันเอา
ข้างไหน
กลางตรงกลาง ข้าวมาเรียบร้อย หมด เอาไปเอา ไป เปลี่ยนฉากเปลี่ยน เอา
ไปเลยลงในเฟซแป๊บเดียวไปทั้งตู้
ใช่ว่าเดี๋ยวกลับไปพอดี เอฟอยู่นะ
มองกล้องนะครับ อย่าบังตู้ดิมองไม่เห็นข้างใน โอเคเรียบร้อย
เอาเดี๋ยวรอนักข่าว
แล้วว่ามาม่า4-5 อัน เอาไก่มา
ไข่ต้องไว้ข้างบนเนี่ย แต่มันจะลำบากตอนแดดส่องนี่แหละ
ครับการจากกระแสข่าวของไอ้โควิดนี่ก็ทำให้มีผลกระทบต่อประชาชนในเขตชุมชน เทศบาลทั้ง 15 ชุมชน นะครับแล้วก็เราก็ได้ปรึกษาหารือกับทาง พนักงาน นะครับแล้วก็อีกทั้งวันนี้นั้นมันเป็นวัน ครบวัน ครบ ก่อตั้งนะครับโรงรับจำนำก็เลยมีแนวคิดที่จะเอา อาหารอะไรที่มาช่วยเหลือผู้ยากไร้ที่เขามีผลกระทบกับโควิดก็เอามามอบ ให้ผู้จัดการเนี่ยเป็นผู้บริหารจัดการต่อไปนะครับโดยสิ่งของต่างๆนั้นเราก็ รวบรวมจากพนักงานลูกจ้างของเราที่มีจิตศรัทธาในการ ที่จะร่วมกันบริจาคช่วยเหลือ ชาวบ้านในเขตชุมชนทั้ง 15 ชุมชนของเรานะครับคือจิตศรัทธาก็คือแบ่งปันใครไม่มีก็มาเอาเราไม่ได้บอกว่าใครยังไงถ้าเดือดร้อนก็มาได้แต่ว่าเอาไปพอสมควรตามที่เราไม่มีเอาไว้ให้คนหลังด้วยนะครับแต่ว่าอีกส่วนหนึ่งนั้นเราก็จะให้ทางผู้จัดการโรงรับจำนำเนี่ยเป็นผู้คอยและกำกับดูแลบริหารจัดการในส่วนตรงนี้นะครับ
ก็มีกล้อง ดูอยู่ตลอดนะครับกล้องของที่นี่วงจรปิดมีอยู่ตลอดแล้วก็ คือจะมีการดูแลของน้องแล้วก็ที่ทำงานว่าจะเอาเข้าเอาออก เวลาช่วงค่ำหรือว่าไว้แค่เพียงพอที่ จะลงใหม่ของวันพรุ่งนี้เป็นทุกวันนะครับผม